อันนี้จ้างรถมาไถที่นะคะ อันนี้เรากำลังให้เขาดันทางให้นะคะ เพราะเดี๋ยวในอนาคตเราจะแบบว่าขับรถผ่านตรงเส้นนี้นะคะ มาแล้วค่ะ บุกเบิกเลย หญ้ารกมาก หญ้ารกมาก แล้วก็มันก็จะชันหน่อยๆ ชันนิดๆนะคะ ไม่ชันมาก อืม รถมาละ ร้อนมากเลยช่วงนี้โอเค อืม โอเค เป็นทางแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาบุกเบิกที่นี่กัน ทำให้ที่นี่เป็น อ่า เป็นอะไร <laughs> คอยดูแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ไปนู่นแล้ว อันนี้ดูนะ แวบ นี่ อย่างน้อยก็เห็นว่าเป็นทางเดินแล้วนะคะ แต่เรา เราเดี๋ยวเราจะให้รถเกียร์ เดี๋ยวกลับมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว วันนี้มาทำหน้าที่คุมงานนะคะ ร้อนมากเลย นี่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 เห็นรถไหม โอ้ มาแล้ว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  สุดยอดมาก ว้าว สุดยอดมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รถไปแล้ว ว้าว
A few moments later.
คือแบบ สวยงามมาก ตอนนี้เรามีทางเดินแล้ว ดีใจจังเลย โอ้ป่าหญ้านะดูนะ รกมากอ่ะ คือรกแบบท่วมหัวเลยนะ แถวเนี้ย คือหญ้างามมากอะค่ะ อ่า เดี๋ยวเรารถกลับมา ให้เขาเกลี่ยดิน ให้มันเท่ากันเนาะ แต่ตรงร่องตรงเนี้ยมันจะเป็นทางน้ำ มันจะเป็นทางน้ำไหลนะ อ่ะ มาค่ะ มาค่ะ เออ มาแล้วเนี่ยเขาเกลี่ยดินมา แล้วก็จะมาถมตรงที่มันลึกๆตรงนี้นะคะ อุ้ย อันนี้มา <laughs> คนขับมา คือจ้างรถมาใช่ไหม แต่ไม่รู้ราคานะคะ ไม่ ไม่รู้เขาคิดเท่าไหร่ ก็ต้อง ไม่รู้ ไม่รู้ราคา คือเขาเรียกเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย <laughs> ตามความยากง่ายของงานเนาะ โอเค สวยงามถูกใจมากเลยอ่ะ โอ้ย มันเป็นทางแล้วอ่ะ ดีใจจังเลย โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไง ไง ดินมาแล้ว โอ้ ไม้ ไม้ นู่นเลย นู่นเลย สุดยอดมากเลย ไปแล้ว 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 คือเวลาขับไปแล้วก็รถก็จะแฉลบออกด้านข้างนิดนึง มันเป็นเทคนิคของเขาเนาะ
Okay. Yeah.
โอเค